มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาบอกข่าวดี โอกาสเป็นเจ้าของเสื้อแมนยูฤดูกาล 2025 ถึง 2026 ฤดูกาลใหม่พี่น้องจากอาดิดาสของแท้มาถึงแล้วเด้อผู้ใดยังบ่มีก็หาซื้อกันได้แอดมินเอามาฝากกันเด้อของแท้ 100% ถูกลิขสิทธิ์ครับพ่อแม่น้องแบรนด์ดังจากอาดิดาสระดับโลกซาหมดอดเด้อแอดมินจะติดไว้ที่ลิงก์ข้างล่างนี่นะครับคลิกซื้อกันได้เลยรับรองใส่เชียร์กันจวดแท้ๆสวัสดีครับพบกับสุดข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ อมริมกับลำยอมรับแมนยูยังไม่พร้อมลุยถ้วยยุโรปหลังฟอร์มสะดุด โอ้ยมึงสิถามึงฟอร์มย่ามใดนี่กูสิจะบ้าตายอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยมึงสิพร้อมย่ามใดอมริม เปลี่ยนความคิดแล้ว รูเบน อมริมกุนซือแมนยูนะครับทำเอาแฟนบอลผีแดงงง หลังเปลี่ยนจุดยืนแบบ180องศา เปลี่ยนหยังก็บอกกูแน่กูตามบ่ทัน ยอมรับทีมยังไม่พร้อมสำหรับเกมฟุตบอลยุโรปนัดกลางสัปดาห์ที่เพิ่งคุยโวว่าสามารถชนะได้ทุกทีม ซีซั่นนี้ออกสตาร์ทสะดุดแพ้อาร์เซนอลคารัง 1-0 และล่าสุดทำได้เพียงแค่บุกเจ้าฟุลแลม 1-1 ก่อนมีคิวบุกกริมสบี้ในศึกคาราบาวครับ อมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสของแมนยูนะครับซึ่งคุมทัพปีศาจแดงเนี่ยจบอันดับที่ 15 เมื่อซีซั่นก่อนประเดิมพาทีมลงเล่นในนัดเปิดซีซั่นใหม่ด้วยการแพ้อาร์เซนอลคารัง 1-0 แต่จากฟอร์มที่เหนือกว่ารองแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างชัดเจนเขาจึงให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่าปีศาจแดงพร้อมชนะทุกทีมได้ในซีซั่นนี้อย่างไรก็ดีฟอร์มของทีมแมนยูกลับคืนสู่วังวนที่เลวร้ายในเกมล่าสุดที่พวกเขาทำได้แค่บุกไปเสมอกับฟูลแลม 1-1 ชนิดที่เจ้าสัวน้อยบุกได้อันตรายกว่าทั้งที่ 8 เกมก่อนหน้านี้กุนซือผีแดงทุกรายล้วนแล้วแต่พาทีมบุกมาคว้า3แต้มได้ที่คาเวนคอตเทจได้โดยตลอด กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ 26 สิงหาคมอมริมแถลงข่าวก่อนคุมทีมบุกไปเยือนกริมสบี้ ทีมระดับลีกทัวร์ทำศึกคาราบาวคัพรอบ 2 ในวันพุธนี้ด้วยการชี้ว่าปีศาจแดงยังไม่พร้อมที่จะลงเล่นในศึกฟุตบอลยุโรปนัดกลางสัปดาห์ เรามี 3 เกมในสัปดาห์นี้เรามีนักเตะคุณภาพและเราจำเป็นจะต้อง rotation เพื่อพยายามชนะทุกนัดมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นกับสโมสร อื่นๆผมคิดว่าเรายังไม่พร้อมลงเล่นฟุตบอลยุโรปมันเป็นความรู้สึกของผมกุนซือชาวเมืองฝอยทองระบุกับ Sky Sport การที่มีเกมที่ดีในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและต้องมีเกมพรีเมียร์ลีกเล่นเราจำเป็นต้องมีเวลาพัฒนาทีม มึงสิพัฒนาอย่างอีกกูเมื่อยอะไรเดี๋ยวนี้ เราต้องการเวลาเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับทุกเกมมันเป็นเกมที่ต้องการการแข่งขันอย่างแท้จริงเราต้องการเวลาเพื่อสร้างทีมจากรากฐานและจากนั้นในอนาคตเราจะเดินต่อไปข้างหน้าได้ เราจะก้าวไปถึงจุดนั้นแน่เมื่อเราต้องการเล่นฟุตบอลยุโรปสำหรับทุกคนที่ต้องการเล่นเกมแบบนี้ โอ้ยอย่างวุเอาอย่างมาเว้าไปทั่วเทียบละปัตตานีกูเมื่อยโอ้ย บ่พงบ่พร้อมอัน แต่ก่อนหน้านั้นก็บอกว่าพร้อมล่มทุกทีมจักยังกูละเงิดนะมึงเด้บักอโมริมบัดตานีเป็นคน ปิ่นปลอกหลอกลิ้นแลบลิ้นนี่แหละบักฮามเงย กุนซือฟูลแลมโวแท็กติกแมนยูแก้ง่ายๆแค่ทำแบบนี้เท่านั้น มึงเห็นอยู่บอกเขาเว่าใส่เลยบักอโมริมเอ้ยมาโกซิวากุนซือฉมังของฟูลแลมออกมาชี้ว่าแท็กติกของแมนยูไม่มีอะไรซับซ้อนเลยและเขามองแป๊บเดียวก็รู้แล้วว่าจะต้องแก้ทางยังไงเพื่อให้ได้บอลตามที่พวกเขาต้องการ จากการรายงานของ vivo.com เมื่อวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมานะฮะ ในศึกพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับฟูลแลมเปิดบ้านไล่ตีเสมอแมนยูสำเร็จ1-1 โดยเป็นทางฝั่งทีมเยือนที่ออกนำไปก่อนแต่สุดท้ายเจ้าสัวน้อยก็ช่วยกันสู้จนแบ่งแต้มได้สำเร็จ มาโกซิวากล่าวว่าเรารู้ดีกันอยู่แล้วและใครๆก็ดูออกว่าแมนยูชอบใช้กองกลาง2คนทำเกมเรื่องง่ายๆก็คือเราแค่ใช้กองกลาง3คนไล่บีบพวกเขามันก็เท่านี้แหละ แถมเรายังมีอีววีคอยทำเกมอีกมันง่ายมากมันคือการแก้เกม basic basic เลยตอนนี้แมนยูลงเล่นไปแล้ว2เกมยังไม่ชนะใครแบ่งเป็นแพ้1เสมอ1จมอยู่ที่อันดับที่16ของตารางคะแนนส่วนฟูลแลมอยู่อันดับที่13จากการเสมอ2นัดนะฮะ เอ้ยกูละเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ยเหตุจังได้เกิดเบิดคำสิเว้าแล้วล่ะครับไม่สิเว้าจะภาษาหยังล่ะกูเบื่อ เดเคอาเตรียมต้อนรับเพื่อนเก่าลินเดเลฟจะย้ายซบฟิออเรนติน่า ดาบิดเดคานะครับผู้รักษาประตูชาวสเปนเตรียมหวนกลับมาร่วมงานกับเพื่อนร่วมทีมเก่าจากแมนยูอีกครั้งและมีรายงานมาว่าวิกตอร์ลินเดเลฟปากหลังชาวสวีเดนกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาที่ย้ายไปร่วมทีมฟิออเรนติน่า สองอดีตปีศาจแดงนะครับกับเส้นทางใหม่ในอิตาลีย้อนกลับไปเมื่อปีก่อนเดกอาในวัย 34 ปีได้สร้างความประหลาดใจให้กับวงการลูกหนังด้วยการเซ็นสัญญากับฟิออเรนติน่าหลังหมดสัญญากับแมนยูซึ่งเขาค้าแข้งมาอย่างยาวนานถึง 12 ปีเต็ม การตัดสินใจครั้งนี้ของเขานับว่าเป็นการประสบความสำเร็จอย่างงดงามเดกอาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในทันทีลงเฝ้าเสาไปทั้งหมด 42 เกมเก็บได้ถึง 11 คลีนชีทและเสียเพียงแค่ 50 ลูกทำให้ม่วงมหาการตัดสินใจมอบสัญญาฉบับใหม่ระยะยาวให้อีกถึง 3 ปีให้กับ DKR อย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกันลินเดเลิฟในวัย 30 ปีก็กลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์หลังสิ้นสุดสัญญากับแมนยูเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแม้ฟิออเรนติน่าจะมีสถิติเกมรับที่ดีในฤดูกาลล่าสุดอยู่แล้วแต่พวกเขาก็ต้องการเสริมความแข็งแกร่งในแผงหลังให้มากยิ่งขึ้น นั่นทำให้ชื่อของลินเดเลิฟกลายเป็นเป้าหมายสำคัญในตลาดรอบนี้ ลินเดเลิฟกับการกลับไปผนึกกำลังกับเพื่อนซี้เพื่อนเก่า ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวชื่อดังได้รายงานว่าการเจรจาระหว่างฟิออเรนติน่าและตัวแทนของลินเดเลิฟได้เริ่มต้นขึ้นแล้วแม้จะมีข้อเสนอจากอีก2สโมสรในพรีเมียร์ลีกตามเข้ามาด้วยแต่ฟิออเรนติน่าก็กำลังเร่งเจรจาเพื่อให้ดีลนี้บรรลุผลโดยเร็วที่สุด หากการย้ายทีมครั้งนี้สำเร็จลุล่วงนะครับลินเดเลิฟและเดเคอาจะได้กลับมาเล่นเคียงข้างเคียงบ่าเคียงไหล่กันอีกครั้งหลังจากที่เคยเป็นเพื่อนร่วมทีมกันมานานถึง6ปีที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและเคยร่วมกันคว้าแชมป์คาราคัพมาแล้วในฤดูกาลสุดท้ายที่พวกเขาอยู่ด้วยกัน ลินเดเลิฟโบกมือลาแมนยูในฐานะผู้เล่นที่รับใช้สโมสรยาวนานถึง8ปีลงสนามไปทั้งหมด284นัดและคว้าแชมป์ได้ถึง2รายการแม้เขาจะประสบปัญหาในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอในฤดูกาลล่าสุดแต่เจ้าตัวก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสร ผมภูมิใจในตัวเองมากครับมันมีทั้งช่วงเวลาที่ดีและไม่ดีแต่การที่ผมได้เป็นตัวแทนของสโมสรแห่งนี้นานถึง8ปีถือเป็นเกียรติและเป็นความฝันที่เป็นจริงลินเดเลิฟกล่าวอย่างซาบซึ้งหลังเกมสุดท้ายของเขากับสโมสรเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะ ขอให้โชคดีเด้อคิดฮอดกันมาเยี่ยมมายามกันคือเก่าละลินเดเลิฟเอ่ย ด่วนลาก่อนโอนาน่าซอแวลลาแมนยูแบบยืมตัวนะครับ เวสต์แฮมสนใจดึงตัวเฝ้าเสา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเผชิญกับสถานการณ์สุดช็อกในตลาดการซื้อขายนักเตะช่วงโค้งสุดท้ายเมื่อมีรายงานว่าอองเรโอนาน่าผู้รักษาประตูมือหนึ่งอาจตัดสินใจย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแบบยืมตัวโดยมีเวสต์แฮมเป็นหนึ่งในสโมสรที่กำลังเจรจาด้วยนะฮะ ว้ายอยู่น้ำกันซะก่อนอย่าสีฟ้าวไป ถือบักอมริมดรอป2นัดกระใจอ่อนเลยบ่น้อยอมแพ้แล้วบ่อองเรโอนาน่าเอ้ยตอนต้นฤดูกาลมึงบอกอยู่ว่ามึงจะสู้ตายโอ้ยสิไปแล้วสันติ สถานการณ์ของผู้รักษาประตูปีศาจแดงพลิกจากหน้ามือเป็นหลังตีนหลังจากที่รูเบนอมริมกุนซือคนใหม่เลือกส่งเอาตาบายินดีลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงใน2เกมแรกของฤดูกาลสร้างความประหลาดใจให้กับหลายฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวของโอนาน่าเอง และข่าววงในระบุนะครับว่าแมนยูกำลังใกล้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวเซเนเลเมนนายทวารดาวรุ่งชาวเบลเยียมจากรอยัลอาร์ตเวิร์บซึ่งการมาของนักเตะใหม่รายนี้เองนั่นหมายถึงจะต้องมีคนหนึ่งย้ายออกไปเรื่องหนึ่งว่าจะเป็นโอนาน่าในที่สุด ตัวแทนโอนาน่าเจรจากับหลายสโมสรด้วยแกมเบลลี่ผู้สื่อข่าวชื่อดังสายตลาดการซื้อขายนักเตะก็ยืนยันนะครับว่าตัวแทนของโอนาน่าได้เริ่มต้นการเปิดฉากเจรจากับหลายสโมสรเพื่อหาข้อเสนอการยืมตัวเขาแล้วและหนึ่งในนั้นก็คือเวสต์แฮมแม้ว่าขุนค้อนเพิ่งจะเซ็นสัญญากับเมสเฮอร์แมนเซนแต่พวกเขาก็กำลังพิจารณาทั้งเรื่องอื่นและโอนาน่าก็เป็นหนึ่งในนั้นที่รับความสนใจ รายงานระบุเพิ่มเติมนะครับว่าทัศนคติของโอนาน่าต่ออนาคตของเขากับสโมสรเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแล้วในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาแม้จะเข้าใจ ในเหตุผลที่ไม่ได้รับโอกาสลงเล่นในเกมแรกแต่การที่อโมริมเลือกบาเยนดีลงสนามในเกมล่าสุดนัดที่2ที่พบกับฟูลแลมทำให้เขาตกใจมากและตอนนี้กำลังพิจารณาทางเลือกใหม่ๆอย่างจริงจัง บิลลี่เผยเพิ่มเติมนะครับว่าตอนนี้โอนาน่าไม่มีความสุขกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและพร้อมที่จะมองหาทางเลือกอื่นซึ่งเวสต์แฮมอาจเป็นหนึ่งในนั้นแต่ก็ยังมีสโมสรอื่นที่สนใจอยู่ด้วยหากการย้ายทีมของเลเมนเกิดขึ้นจริงก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่เขาจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งคนใหม่ของแมนยูโดยมีบาเยนดีเป็นมือสองทำให้การหาทีมใหม่ของโอนาน่าแบบยืมตัวจึงกลายเป็นภารกิจเร่งด่วนที่สโมสรต้องจัดการให้เสร็จสิ้นก่อนตลาดการซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงในสัปดาห์หน้านะฮะ ด่วน ช็อกวงการลีดต้องชกเมนูจากอกแมนยู แมนยูนะครับอาจต้องเผชิญกับสถานการณ์สุดระทึกเมื่อมีรายงานมาว่าลีดยูไนเต็ดคู่ปรับตลอดกาลกำลังเตรียมแผนการครั้งใหญ่เพื่อคว้าตัวคอบบี้เมนูกองกลางดาวรุ่งพุ่งแรงไปร่วมทีมหลังสถานการณ์สัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดยังคงไม่แน่นอนนะฮะแล้วก็ล่าสุดตกเป็นตัวสำรองของ กองกลางแมนยูทุกคนไม่ได้ลงเล่นใน2เกมล่าสุดนะครับ ไปโหลดเมนูเอ้ยกูก็สงสารมึงอยู่โคตรมันบ่เอามึงลงบอกเมนูไปโหลดไปซะให้มันไปดีซะกับทั้งอื่นซะแม่นกูก็เครียดบ่ให้กูลงจักวินาทีเจรจาสัญญาไร้ความคืบหน้าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะครับดูเหมือนว่าการตัดสินใจใหม่ระหว่างแมนยูกับแมนยูจะใกล้บรรลุข้อตกลงกันได้แล้วแต่ทุกอย่างกลับต้องหยุดชะงักเมื่อแดน แอสเวิร์ดผู้อำนวยการกีฬาซึ่งเป็นแกนหลักในการเจรจาได้มาลาตำแหน่งไปทำให้การเจรจาต้องเริ่มต้นใหม่กับผู้บริหารชุดใหม่และจนถึงณตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆเกิดขึ้น ฟาบริซิโอ โรมาโนกูรูตลาดการซื้อขายนักเตะชื่อดังเปิดเผยว่าเมื่อหลายเดือนก่อนแมนยูใกล้บรรลุข้อตกลงสัญญากับคอบบี้เมนู แต่แล้วแดน แอสเวิร์ดที่เป็นผู้นำในการเจรจาได้ย้ายออกจากสโมสรและผู้บริหารชุดใหม่เข้ามาดูแลแทนซึ่งทำให้แมนยูต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดแต่ในตอนนี้ยังไม่มีการเจรจาใดๆเกี่ยวกับการย้ายออก เมนูเปิดกว้างสำหรับโอกาสใหม่ ในขณะเดียวกันเดวิดออสตินนะครับนักข่าวจากเดอะแอตแลนติกได้จุดประเด็นร้อนขึ้นอีกครั้งโดยรายงานว่าคอบบี้เมนูเปิดกว้างที่จะพิจารณาการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากสถานการณ์ในทีมยังไม่ชัดเจนนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสัญญาฉบับปัจจุบันของเขากำลังจะเข้าสู่ช่วง2ปีสุดท้ายและดูเหมือนว่าโค้ชอย่างรูเบน อโมริมจะให้ความสำคัญกับกองกลางคนอื่นมากกว่าเขา อย่างไรก็ตามออสตินระบุนะครับว่าปัญหาเพียงอย่างเดียวคือดูเหมือนจะยังไม่มีข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมเข้ามามากนักในเวลานี้ ลีดเตรียมยื่นข้อเสนอสุดทะเยอทะยาน แต่ล่าสุดนะครับ MOT Lead New ได้รายงานข่าวที่อาจจะสร้างความประหลาดใจให้กับแฟนบอลว่าลีดยูไนเต็ดซึ่งเพิ่งเลื่อนชั้นกลับคืนสู่พรีเมียร์ลีกกำลังเตรียมการยื่นข้อเสนอที่ทะเยอทะยานเพื่อคว้าตัวเมนูไปร่วมทีมโดยเดี๋ยวนี้ถือเป็นการย้ายทีมที่จะสร้างความขัดแย้งอย่างหนักระหว่างสองสโมสรคู่ปรับตลอดกาล รายงานระบุนะครับว่าเมนูถูกจับตาเป็นเป้าหมายที่น่าจับตามองของลีดตั้งแต่เลื่อนชั้นขึ้นมาหลังจากที่อีธานเอ็มปาดูได้รับบาดเจ็บหนักทำให้ลีดยิ่งต้องการกองกลางคนใหม่เป็นกันด่วน ลีดยูไนเต็ดเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางไปแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้แต่การบาดเจ็บของอีธานเอ็มปาดูได้สร้างความกังวลและลีดกำลังมองหาผู้เล่นอีกหนึ่งคนเข้ามาเสริมแดนกลางหากมีโอกาสและเมนูอาจเป็นคนที่ใช่สำหรับพวกเขารายงานกล่าว การย้ายทีมครั้งนี้จึงเป็นเรื่องที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับว่าแมนยูจะสามารถรั้งตัวดาวรุ่งพุ่งแรงรายนี้เอาไว้กับทีมได้หรือไม่หรือจะยอมปล่อยให้คู่ปรับตัวฉกาจดึงตัวไปเสริมทัพในที่สุดนะครับ บ่ให้มันลงจักเถื่อเว้ยกูละเงิดไปดองมันไว้เฮ็ดหยัง ด่วนแมนยูเตรียมขายอันโตนี่บรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกับเรอัลเบติสได้แล้วนะฮะ จบจักเถื่อในกูเบื่อล่ะหารับจบแล้วก็ฟ้าไปหาเฮ็ดหยังทำมาหารับประทานดิวนี่มันนานล่ะ แมนยูนะครับสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีอังกฤษกำลังเร่งระบายนักเตะส่วนเกินออกจากทีมในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะนะครับโดยล่าสุดมีรายงานว่า พวกเขาได้บรรลุข้อตกลงเบื้องต้นในการปล่อยตัวอันโตนี่ปีกชาวบราซิล ให้ย้ายกลับไปค้าแข่งกับเรอัลเบติสในสเปนอีกครั้ง ปีกบราซิลเตรียมย้ายกลับแดนกระทิงดุหลังจากการเสริมทัพครั้งใหญ่ด้วยการคว้าตัว3แนวรุกอย่างเบนจามินเชสโก มาตูสกุนยาและแบรนด์เนมิโมทำให้ตอนนี้ทีมปีศาจแดงกำลังพิจารณาปล่อยผู้เล่นหลายรายโดยชื่อของอันโตนี่ อเลฮันโด กานาโช จาดันซันโช ไทเลอร์มาเลเซียและหลานมุดหอยลวนอยู่ในข่ายที่จะต้องย้ายทีมก่อนชั้นตายวันที่1กันยายนนี้ สำหรับอันโตนี่นะครับเคยถูกปล่อยกับเรอัลเบติสเตรียมตัวไปใช้งาน1ฤดูกาลที่ผ่านมาและทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจจนทีมดังจากลาลิกาสเปนต้องการดึงตัวกลับไปร่วมทีมอย่างถาวรแต่ปัญหาติดขัดสำคัญคือเรื่องของค่าเหนื่อยมหาศาลของนักเตะและค่าตัวที่แมนยูนั้นต้องการ ล่าสุดไมค์แม็กกลาดนะครับนักข่าวจาก Daily The Telegraph ได้ยืนยันผ่าน X Twitter เดิมว่าทั้งสองสโมสรได้บรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกันแล้วโดยดีดังกล่าวจะเป็นการย้ายแบบยืมตัวพ่วงกับออปชั่นในการซื้อขาดซึ่งทำให้ปีกในวัย 25 ปีได้ย้ายไปร่วมทีมอย่างถาวรในอนาคต เอนริเกอึ้งถามทำไมเชสโก้ยังไม่ได้ลงเป็นตัวจริง ในขณะที่ข่าวการย้ายทีมของอันโตนี่กำลังเป็นที่สนใจอดีตนักวิเคราะห์ฟุตบอลชื่อดังอย่างแอนดี้เกรย์ก็ออกมาแสดงความไม่พอใจอย่างมากต่อการทำทีมของแมนยูโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เบนจามินเชสโก้ก็น่าค่าตัวถึง70ล้านปอนด์ไม่ได้ลงเป็นตัวจริงในเกมที่เสมอกับฟูลแลม 1-1 ผมไม่เข้าใจเลยผมประหลาดใจจริงๆก็เลยกล่าวผ่าน Being Sport ผมเคยย้ายสโมสรด้วยค่าตัวมหาศาลและเชื่อผมเถอะว่าผมไม่ต้องการเวลา 3-4 สัปดาห์เพื่อทำความเข้าใจทีม เจสโก้เป็นนักเตะทีมชาติเล่นในบุนเดสกาและมีค่าตัวมากกว่า70ล้านปอนด์คุณจะบอกผมว่าเขาไม่สามารถลงไปเป็นกองหน้าตัวเป้าในทีมแมนยูได้เหรอถ้าคุณเป็นแฟนแมนยูคุณย่อมอยากเห็นเจสโก้ยืนคู่กับเอมบิโมและกุนย่าเขาผ่านช่วง pre-season ในเยอรมนีมาแล้วและพร้อมเต็มที่ผมละตะลึงมากผมไม่เข้าใจจริงๆการตัดสินใจของทีมงานผู้บริหารและกุนซือแมนยูอย่างรูเบน อโมริมกำลังอยู่ในช่วงที่ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะเมื่อทีมทำผลงานได้เพียงแค่1คะแนนจาก2นัดแรกของฤดูกาลใหม่นะฮะ กูก็เงิดอยู่นี่แหละบ่ลงเขาก็ฟิตเต็มที่เด้โอ้บักหามเอ้ยมึงซื่อๆว่าสิแตกแดกหายังวะ กูเงิดอีหลีพี่น้องเอ้ย